หล่าเอ้ย บ่เป็นหยังเด้ออีหล่า อย่าสิมาซาคนต้อยต่ำ อ้ายสิไปตามกรรมสาดเสื้อคนต้อยต่ำดอกทางตระกูล แนวว่าทางอ้ายมันบ่มีเงินล้าน เฮือนซานหลังบ่ใหญ่เนาะ อ้ายเฮ็ดไร่สวนพอสืบมื้อ บ่รวยแบงก์ดอกค่าสูง อ้ายจั่งสิขอให้นางมาดมุ่งอนาคตยังสดใสเด้อนางเด้อ ให้อีหล่ารวยสินทรัพย์นับเงินจนว่าเหลือใช้ แต่ทางอ้ายเต็มใจบ่ขัดข้อง แม่นมัวหมองกะสิอดอยู่ แนวว่าบุญบ่ควรคู่น้อง แม่นหมองเศร้ากะซ่างตามนาง หล่า อ้ายบ่ได้คิดหวงห้ามย้อนมาฮักนางหลายเด้ แม่นสิเสียดายท่อชีวี อ้ายก็บ่มีทางขวางกั้น อีหล่ากับเขาเหมาะสมกันแล้วล่ะ ผู้เพิ่นคองถ่าอีหล่าอยู่ แนวว่าผู้เพิ่นรวยล้น มีเงินใช้ให้จ่ายเกิน อีหล่าไปอยู่กับเพิ่นแล้วก็คือสิสบายดีอยู่ดอก แม่นคิดฮอดจั่งใดก็สิอดเอานาง
บ่เป็นหยังดอก ให้บอกกับอ้ายโลด